วันนี้พี่อู๋จะมารีวิว longboard ของ Decathlon นะครับ รุ่น Fish ห้าร้อย รุ่นนี้จะมี สอง สีนะครับ มีสีดำกับสีขาว ขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็ความกว้าง ยี่สิบสองจุดห้า นิ้ว เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสัตว์
ครับ รุ่นใหม่ล่าสัตว์
ก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะ ถ้ายังเล่นได้ไม่เยอะนะ แต่ว่าจะลองไถๆบนถนนให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ลองดูกัน โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม longboard ทรงปลา มันก็ไถๆลื่นๆ เจ๋งดี ลองใช้กันดูนะครับผม